ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เพิ่งออกนะครับในวันที่ เดือนมกรานะครับที่ผ่านมานะครับ ปี 2567 นะครับ ก็จะเป็น เหรียญเจริญพรนะครับ หลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับ ชนะจนนะครับผม รุ่นนี้นะครับก็ ปลุกเสกนะครับในวันอังคารที่ 30 มกราคม 2567 นะครับ เวลา 16.39 นะครับ ณ อุโบสถนะครับ วัดหนองกลางนะครับผมอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะครับผม นะครับ ใน พิธีปลุกเสกนะครับ รุ่นนี้นะครับก็มีนะครับ หลวงพ่อสุรศักดิ์วัดประดู่นะครับ หลวงพ่อนวลนะครับ วัดแก้วเจริญนะครับ หลวงพ่อติ๋วนะครับ วัดมณีชนขันนะครับ หลวงพ่อหล่อนะครับ วัด โพกบเจ้านะครับ ผมหลวงพ่อหน่อยนะครับ วัด หัวคุ้งนะครับ หลวงพ่อแม้นนะครับ วัดหน้าต่างนอกนะครับ หลวงพระอาจารย์เลี้ยงนะครับ วัดจอมเกตนะครับ ผมหลวงพ่อบุญยิ่งนะครับ วัดอุทัยโพธารามนะครับ แล้วก็พระอาจารย์เลกวัดหนองทรายนะครับ ผม หลวงพ่อสมคิดนะครับ รองเจ้าคณะจังหวัดนะครับ แล้วก็พระอาจารย์ นพวรรณนะครับ วัดเสนานิมิตรนะครับ พระมหาสยามวัดบึงกลุ่มนะครับ แล้วก็พระครูประหลัดสำรวยนะครับ วัดบึงกลุ่มนะครับ ผม สำหรับรุ่นนี้นะครับก็ จะมาในเหรียญรูปไข่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ด้านหน้านะครับ ผมก็จะเป็น กล่องสีแดงแบบนี้เลยนะครับ ผมจะมีตัวหนังสือนะครับ เขียนว่า เหรียญเจริญพรนะครับ ผม หลวงพ่อรวยนะครับ ปาสาทิโกนะครับ ผม นี่นะครับ ชนะจนนะครับ บูรณกุฏิสงฆ์นะครับ วัดหนองกลางนะครับอำเภอภาชีนะครับ ผม นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงพ่อรวยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านในกันต่อครับผมอ๋อด้านหลังนะครับก็จะเป็นกล่องซันนะครับผม นี่นะฮะ โอเคครับกล่องก็จะเป็นรูปแบบในการเปิดแบบนี้นะครับ ที่ผมได้มานะครับ ก็จะมีอยู่2เหรียญ2พิมพ์นะครับ ผม จะเป็น พิมพ์ครึ่งองค์นะครับ1เหรียญนะครับ แล้วก็ เป็น พิมพ์เต็มองค์นะครับ อีก1เหรียญนะครับ เดี๋ยว มาแกะซีลสักครู่นะครับ นี่นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ เหรียญนะครับเมื่อเราหยิบขึ้นมานะครับก็ จะมีความนะครับ คมชัดนะครับผม สวยงามนะครับ นี่นะครับ ก็ด้านหน้าเหรียญนะครับก็จะเป็น รูปครึ่งองค์นะครับเป็นนี้เป็นงานหน้ากากนะครับ หน้ากากทองแดงนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองหน้ากากทองแดงนะครับ ตอก9รอบนะครับตัวหนังสือนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อรวยนะครับปราสาททิโกนะครับ แล้วก็เจริญพรด้านล่างนะครับแล้วก็จะมีเลข9ตอกอยู่นะครับ เส้นสายของ ตัวเหรียญนะครับก็จะเป็นเส้นสายฝนลงมาคมชัดแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็พลิกมาด้านหลังนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นชนะจนนะครับ เลขโค้ดนะครับจะเป็น559นะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับวัดหนองกลางนะครับ ตากวงเล็บตากแดดนะครับอำเภอภาชีจังหวัด อยุธยานะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ เริ่มที่ด้านหน้านะครับตรงนี้นะครับ ก็ในส่วนของ ตัวหนังสือนะครับก็จะเป็น หลวงพ่อรวยนะครับก็จะมี ความลึกนะครับคมชัดขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ตรง ตัวฟอนต์นะครับก็จะเป็นลายเส้นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นะครับผมจะไม่เรียบนะครับจะเป็น ผิวขรุขระแบบนี้นะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับก็ เส้นสายต่างๆนะครับก็ถือว่าคมชัดมากๆนะครับ มี มิตินะครับผมสามารถ ดูได้นะครับในริ้วรอยต่างๆนะครับผมสังคติจีวรต่างๆนะครับก็ คมชัดนะครับเส้นสายนะครับ ตรงเลข9นะครับบริเวณเลข9ต่างๆนี้ก็จะมี ความชัดนะครับในการตอกลงไปนะครับ นี่นะครับ จุดที่สังเกตได้ชัดเจนนะครับก็จะเป็น บนหูเหรียญนะครับก็จะมีตอกลอลิงไว้นะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับผม แล้วก็นี่นะครับ จุดที่สังเกตได้ชัดเจนที่สุดก็คือบริเวณขอบเหรียญนะครับที่เราเห็นนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นวงกลมวงเดือนแบบนี้นะครับ วิ่งตลอดทั้งองค์เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับทั่วทั้งบริเวณขอบเหรียญเลยนะครับ นี่นะครับผมพลิกมาด้านหลังนะครับ บริเวณตัวหนังสือคำว่าชนะจนนะครับก็ เหมือนกันนะครับผมก็จะไม่เรียบนะครับจะเป็นขรุขระแบบนี้นะครับ นี่นะครับดอกเลข9นะครับ นี่ครับหลวงพ่อรวยปราสาทิโกนะครับผม โค้ดนะครับ นี่นะครับตัวหนังสือนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนด้านหน้าเลยนะครับก็จะไม่เรียบนะครับผมตัวหนังสือนะครับในฟอนต์นะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวยันนะครับก็จะเป็นยัน ตั้งขึ้นมานะครับมีความคมชัดนะครับ นี่นะครับ มีโค้ดนะครับเป็นลอลิงตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เป็นดอเด็กตรงนี้ครับ บริเวณขอบเหรียญนะครับด้านบนนะครับก็จะเห็น เป็นรอยริ้วนะครับของตัว บล็อกวงเดือนนะครับวิ่งนะครับบนแบบนี้นะครับ นี่นะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะฮะ รายละเอียดนะครับหรือว่าคมชัดสวยงามนะครับผมขอบข้างนะครับก็ อาจจะเป็นตัว ขอบตัดแบบสมัยใหม่นะครับตรงนี้ ก็ถือว่า ดูง่ายครับพระใหม่นะครับดูง่ายนะครับ นี่นะฮะ หน้ากากนะครับ เรามาดูอีกองค์นะครับ อีกองค์นะครับก็จะเป็น แบบรูป นั่งองค์นั่งเต็มองค์นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีเจริญพรคำว่าเจริญพรอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือหลวงพ่อรวยอยู่ด้านล่างนะครับ ดูรายละเอียดสักเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับฟอนต์ตัวหนังสือก็จะเหมือนกันเลยนะครับ จะ เป็นผิวไม่เรียบนะครับในตัวหนังสือนะครับ นี่ครับรูปหลวงพ่อรวยนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับคมชัดนะครับ บริเวณขอบนะครับก็ นี่นะครับก็มีความ เห็นนะครับเป็น วงเดือนวิ่งนะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับด้านหลังนะครับก็เหมือนกันนะครับ สำหรับเลขโค้ดนี้ก็จะเป็น9นะครับ945นะครับ นี่นะครับ ครับก็สำหรับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบนะครับในวัตถุมงคลนะครับของ หลวงพ่อรวยนะครับปาสาทิโกนะครับก็สามารถ ร่วมกันทำบุญนะครับเก็บ รุ่นนี้ได้นะครับผมก็มีราคาเช่าหาที่ไม่แพงมากนะครับ ราคาอยู่หลักร้อยต้นๆเองนะครับผมก็ พี่ๆท่านไหนนะครับสนใจนะครับก็ลอง ค้นหาดูได้นะครับใน TikTok นะครับก็ยังมีสายไลฟ์นะครับมาไลฟ์ จำหน่ายให้กับ พี่ๆนะครับได้เช่าหาบูชากันอยู่นะครับผม นี่นะครับเหรียญก็สวยงามดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ จะมี วัตถุมงคลรุ่นไหนอีกนะครับ ก็เดี๋ยวเราคอยติดตามรับชมกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ